อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้า
ได้ค่ะ
เช้าเช้าปีใหม่
หนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งวันบ่แม่นตีปีกายบ่แม่น
รดน้ำต้นไม้คุณนะเขาก็
สวยไหม สวยไหมคะ
กิจวัตรประจำวันของเขานะคะ
ให้หลายๆวันลดที <laughs> ดูสิสวยมากชอบดอกสีขาว
72 ได้เงินต้องปี
อันนี้คือชวนชม
ได้นะ
สวยมากชวนชม เป็นคนชอบชวนช
มันเต็มเด้จังค่อยได้
ม อันนี้นี่เย็บ ได้700
บรรยากาศบ้านๆนะคะ
ค่อยก็ได้76
อันนี้ก็จะแม่น โฮม
เสาวรสพันธุ์ดูไบ
ต้นเสาวรส
ดูนี่ดกมันดกอยู่นะแต่ว่ามันยังไม่โต
ไหนลูกมัน
นี่ไง
อ๋อ
ลูกนี้เยอะอยู่คุณ
ใบมันหนาหนา โอ้นี่ไงลูก
พันธุ์ดูไบ
เสาวรสนี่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 
โอ้ยแต่พี่หกร้อยอยู่มันก็
เห็นบ่
ให้ยากตัวนี้
เขาบ่มีเงินเนาะมุเจ้าบ่ได้เสียภาษีคือประเทศต่างชาติ
หลายให้
เมืองนอกนี่เขาค่าแรงเท่าไรเขาหักไว้เลยตั้งแต่เกิด
อันนี้เป็นเสาวรส นี่
พอ60เขาขึ้นขึ้นขึ้นหมด
ประเทศอันประเทศไม่ใช่
ทุกประเทศยกเว้นประเทศไทย
ประเทศไม่ใช่หน่อยประเทศไม่ใช่หน่อยเขาอันนี้แล้ว เอาไม่ยังอีก
คนละบาทก็ได้คนละบาทนั่นล่ะ
ใช่ค่ะ
เสาวรสนะเนี่ยเสาวรส
มาดโมยติ มาดโมยติ
สวัสดีจ้า
ไม่เห็น
มา
มาไปสิมา
หนึ่งบ่อยู่แล้วบ่มา
ไปแม่กับเหงาเจ้ากับพ่อ
นี่
รถตุ่มตามตุ่มตามพอว่าปันว่าโอ้ยข่อยออกมา
อันนี้เป็นบรรยากาศบ้านๆ บรรยากาศบ้านเราเอง อันนี้ก็จะเป็นโฮมเสาวรสเด้อจ้ะ หลังจากที่ตักบาตร เทโวเสร็จ นี่ อันนี้ก็ ต้นเสาวรส